สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องพระไม่รู้ที่นะครับ ก็ติดธุระนะครับ เลยไม่ได้ลงหลาย EP นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 137 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ตรงนี้ครับ เปิด LINE นะครับ แล้วก็เพิ่มเพื่อน เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับ เอาตรง QR Code นะครับ มาสแกนตรงนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการติดต่อหรือว่าถ้าเราไปแอดเบอร์ไม่เป็นอย่างเงี้ยครับ เอาตัวสแกนมาสแกนได้เลยนะครับ ง่ายดีนะครับ ก็เดี๋ยวว่ามาพบกับเช่นเคยนะครับ ก็พระที่มีอยู่ก็เป็นพระเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับ เหมามานาน เหมามาใหม่ เอามารวมๆกันนะครับ แล้วก็มาเปิดแบ่งปันนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ พระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ 6 ชั้น วัดเกศไชโยพิมพ์ 6 ชั้นนะครับ เดี๋ยวหากล้องนะแป๊บหนึ่งนะครับ 6 ชั้นนี่เป็น 6 ชั้นอกตลอด วัดเกศไชโยนะครับ นี่ครับ ดูตรงหูนะครับ หูชัดเจนมากนะครับ หูชัด ตรงนี้มีเหมือนลงรักมานะครับ ฐานชัดเจนมีมวลสารนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงมือตรงนี้ก็จะเป็น แอ่งแอ่งมุมนะครับ แอ่งแอ่งหน่อยนะครับ นี่ครับ มือไม่ประสานกันนะครับ ตรงนี้มีขีด ยังไม่ได้ลงแปรงนะครับ ถ้าลงแปรงเอาฝุ่นออกก็จะเห็นพิมพ์ที่คมชัดหน่อยนะครับ นี่มีมวลสารนะครับ เม็ดขาวเม็ดเขียวนะครับ แต่มีน้อยนะครับ เม็ดที่ว่าเป็นสีสีจะมีน้อยนะครับ มีสีแดงสีเขียวอะไรเงี้ยครับ ต้องส่องหาดีๆนะครับ ถึงจะเจอนะครับ ส่องนานไปนะครับ นี่ก็นี่ครับ ซูมเข้ามาอีกทีครับ นี้เปิดเบาๆนะครับ เอาแบ่งปันหนึ่งกันนะครับ เอา300นะครับ300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับ เป็นวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับ สวยมิติสวยงามนะครับ ติดหูติดเกศชัดเจนครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ หน้าตานะครับ นี่ครับประพัก เกศโพติดชัดเจนนะครับ ตรงนี้ก็มีรูการหลุดของมวลสารนะครับ พิมพ์คมชัดเจนครับ ชัดมาก เนื้อเป็นจ้ำๆเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับ นี่ครับ รอยยุบรอยหดนะครับ มีมวลสารนะครับ ตรงนี้มีคล้ายๆเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านติดนะครับ ก็เป็นเนื้อว่าน น่าจะเป็น ว่านดอกไม้ต่างๆนะครับ องค์นี้นะครับ ปกโพนะครับ เอา350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ สภาพ ใช้มาเหมือนกันนะครับ ใช้มา เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ พิมพ์พอสวยนะครับ เนื้อเก่าๆมวลสารแน่นๆนะครับองค์นี้ มีแตกลายงานะครับ เนื้อเน่านี้ก็เป็นเนื้อที่เกิดจากการ คนใช้แล้วก็มีเหงื่อมีใครไปจับนะครับ ใส่อาบน้ำใส่ถูกเหงื่อมาเป็นเวลานานมันก็จะมีการ เน่าตามรูตามซอกนะครับ อันนี้ก็เป็นคราบเหงื่อคราบไคลที่มาจับนะครับ ผสมกับคราบ มันน้ำมันตังอิ้วอะไรเงี้ยครับ นี่เป็นมวลสารนะครับ มวลสารแน่นๆนะครับ ถูกล้างไปก็จะหลุดออกไปนะครับ เดี๋ยวผมดูในซอกนี้แป๊บนึงนะครับ <coughs> ในซอกนี้ก็จะเป็นเนื้อเน่าที่บอกครับเนี่ยครับ พอเน่าแล้วก็เริ่มแห้ง แตกลายงาอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับ สวยนะครับองค์นี้สวยยังสวยอยู่นะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็น พระ สีขาวไปนะครับแป๊บนึงครับลดแสงนะครับ พอดีเจอแสงของไฟ นี่ครับ พิมพ์ เดี๋ยวผมลืมชื่ออยู่ดีๆก็ลืมชื่อไปเลยนะครับ จะพิมพ์คล้ายๆจะเหมือนหลวงพ่อ อ๋อ เจอแล้วครับเป็นพิมพ์ประคำรอบหลวงพ่ออ้นวัดบางจากครับ ก็จะมี เม็ดตุ่มๆๆๆๆๆเนี่ยครับตุ่มๆๆๆๆเนี้ย รอบๆเขาเลยเรียกว่าประคำรอบนะครับนี่ครับ พิมพ์ สมเด็จหลวงพ่ออ้นวัดบางจากพิมพ์ประคำรอบนะครับนี่ครับ เหมือนกันมากนะครับเหมือนกันนะครับ อันนี้เปิดเดี๋ยวผมเปิดแบ่งปันนะครับองค์นี้ผมเปิดแบ่งปันนะครับ ผมเอา350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพิมพ์ชะลูดนะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ ครับ เนื้อสวยนะครับ เนื้อขึ้นมาเป็นแบบ ผุดขึ้นมาเต็มเลยนะครับ เนื้อว่านผสมดินกากยายักษ์นะครับ ดินกากยายักษ์นี่ ก็จะเหมือนดิน ดำๆร่วนๆของเรา ที่เราปลูกต้นไม้นะครับคล้ายๆกันนะครับ โขลกปั่นจนละเอียด เอามาผสม น่าจะผสมผงนะครับ ผงขาว จากสีดำก็จะออกมาเป็นสีเทาๆนะครับ พอใส่ว่าน น้ำว่านใส่ว่านเข้าไป น้ำว่านก็จะผุดขึ้นมาตามเนื้อเป็นแบบนี้ครับ พอน้ำว่านผุดขึ้นมาตามเนื้อจับกับผงปูน ที่ใส่เข้าไปต่างๆ ก็จะกลายเป็นผลึกสีขาวๆเทาๆไปนะครับ อันนี้ที่เงาๆนี่คือโดนมือจับนะครับผมจับ ก็เลยกลายเกิดเป็นเงาๆดำๆเดี๋ยวดูหลังนะครับจะมีแร่ อะไรไม่รู้ครับที่ว่าเป็นสี ทองจางๆนะครับ เนี่ยครับ เม็ดเนี่ยครับเม็ดเนี่ยครับมองยังไม่เห็นนะครับแต่ว่าถ้ามองแบบเนี้ย นะครับ มองเหลือบๆนี้จะเห็นเงาๆเลยนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับเอา350พร้อมส่งนะครับรายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ เตารีดมาหล่อไม่เต็มนะครับนี่ครับ เตารีดนะครับเตารีด ไม่รู้รุ่นพิมพ์ปีอะไรนะครับ น่าจะปี005 06อยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ หล่อมาบัวติดชัดเจนนะครับ มือชัดเท้าชัดจีวรคมเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีหลุมนะครับเป็นปกติของการหล่อนะครับจะมีหลุมอยู่นะครับ ตรงนี้เปิดแบ่งปันนะครับแบ่งปันเอาเบาๆนะครับ เอา350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็น นี่ครับ หลวงปู่ทวดนะครับเป็น เหรียญขี่คอหลวงปู่ทวดนะครับ อาจารย์ทิมนะครับเป็นเหรียญใหญ่นะครับอันนี้เป็นเหรียญใหญ่ สถูปหลวงพ่อทวดนะครับ ปี09นะครับเขียนไว้ปี09นะครับเหรียญใหญ่กว่าเหรียญที่เราเคยเอามาลงครั้งที่แล้วนะครับ นี่ครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับเอา350พร้อมส่งนะครับ ตาคมชัดเลยนะครับ จีวรคมนะครับ คมมากนะครับ ตัวหนังสือใช่ไหมครับนี่ครับ350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นผ้าปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักครับผมไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่นะครับเดี๋ยวลงกล้องนะครับจะมีพวกเนื้อว่านเนื้อผงรวมกันหลายเนื้อนะครับดูนะครับ หลายๆเนื้อรวมกัน มวลสารเต็มองค์นะครับ กดลงไปแล้วก็จะมีรอยดันขึ้นนะครับก็อย่างนี้ครับ จะมีรอยนิ้วตรงนี้ครับ ไม่ทราบที่นะครับองค์นี้เปิดแบ่งปันเอา300นะครับ300พร้อมส่งครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่จีนนะครับพิมพ์ไม้ค้ำเกวียนนะครับ องค์เล็กนะครับพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กเนื้อผงคลุกลักครับลงกล้องกันนะครับ นี่เลยครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ หลังแอนๆเหมือนมีจานลางๆแต่ว่าเรามองไม่เห็นนะครับ เนื้อแก่งนะครับเนื้อแก่งเป็นเห็นเป็นผงคลุกลักนี่ว่าเนื้อแก่งนะครับองค์นี้ ถ้าเนื้อแก่งก็จะออกไปทางแก่รักมากนะครับเนื้อก็จะออกดำๆนะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับเปิดแบ่งปันนะ เปิดแบ่งปันเอา500นะครับ500พร้อมส่งนะครับรายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญ เหรียญห่วงเชื่อมนะครับด้านบนจะเชื่อมนะครับนี่ครับ ห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมครับ หลวงปู่ไข่นะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับจีวรชัดๆนะครับเดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ ตรงหนังสือมีขีดตรงนี้นะครับ จีวรชัดๆนะครับ ด้านหลังก็จะเรียบๆนะครับ เรียบๆไปนะครับก็เห็นลางๆเหมือนมีจานมียันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นจานหรือเป็นยันนะครับ เป็นจานนะครับเป็นจานลางๆนะครับ แทบจะมองไม่เห็นจานแล้วครับเป็นรอยเต็มเลยนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ มาพร้อมกรอบนะครับองค์นี้เป็นกรอบอย่างดีสมัยโบราณนะครับ ลงกล้องนะครับ พระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับ หลวงปู่จีนหรือเปล่าเดี๋ยว หลวงพ่อแก้วนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเคอวันนะครับ ผมต้องหาอะไรมางัดออกแป๊บนึงนะครับ กรอบโบราณนะครับ เก่าๆโบราณนะครับ เก่านะครับ เดี๋ยวแถมกรอบให้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ พิมพ์ปั้นนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ ลงกล้องกันนะครับ จะเห็นมีมวลสารเม็ดขาวๆนะครับ เล็กๆนะครับ ตามองค์มียางสีชมพูของกรอบติดอยู่นะครับ องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับ เอาแบ่งปันนะครับ เอา 350 พร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ แถมกรอบนะครับ 350 แถมกรอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ตรงนี้นะครับ นี่คือเบอร์โทรนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ